สวัสดีค่ะบัวผันอโศกค่ะ ในเรื่องคนรักที่ทำผิดกฎหมายนะคะบัวผันเองคิดว่าก็ให้เป็นตามกฎหมายก็แล้วกันนะคะ ส่วนเรื่องความรักและความห่วงใยเราก็แยกแยะออกว่าอะไรผิดอะไรสมควร แต่เราก็ดูที่เจตนาว่าคนรักของเราน่ะ เขาจะสำนึกหรือว่าปรับปรุงตัวหรือไม่ แต่คนเราก็ควรจะให้โอกาสและก็ให้ความที่เขาตัดสินใจเองว่าเขาจะสำนึกหรือไม่ ถ้าเขามีเจตนาทำดีคิดว่าไปแล้วเขาจะปรับปรุงตัว เราก็ควรให้โอกาสเขา ส่วนบัวเองก็จะอยู่ข้างๆและช่วยเป็นกำลังใจนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีแก่สังคมและไม่ให้เป็นภัยสังคมภายภาคหน้า คนเราล้วนแต่จะได้รับโอกาสสิ่งดีๆกันทั้งนั้นแหละค่ะ ขอบคุณนะคะ